จากตัวอย่างที่เราได้ไปลองเล่นกันมาในโค้ด เราก็ได้ปรับค่า ดับเบิลยู ศูนย์ hat ดับเบิลยู หนึ่ง hat แล้ว ก็จะเห็นว่าเราได้เส้นตรงสีแดงเนี่ยที่มีหน้าตาเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับค่าของมัน อย่างตัวอย่างซ้ายมือเป็นตัวอย่างที่ ดับเบิลยู ศูนย์ hat แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง hat มีค่าเป็นศูนย์ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่สมการสีแดงมันทำนายออกมาเนี่ย มันแตกต่างกับสิ่งที่ควรจะเป็นค่อนข้างมาก ก็คือดูไม่สอดคล้องกัน ซึ่งเราก็จะวัดด้วยเส้นสีส้มเนี่ยแหละ ยิ่งเส้นสีส้มยาวก็แสดงว่ามันตอบผิดเพี้ยนไปเยอะ หรืออันต่อมาเราปรับค่า W hat ต่างๆ ได้ดีขึ้น มันก็จะมีความใกล้เคียงกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงมากขึ้นแต่ในที่นี้ก็ยังเห็นว่าสีแดงเนี่ยมันตอบต่ำกว่าค่าที่ควรจะเป็นเสมอ อันนี้เรียกว่า underestimate แล้วก็มีด้านขวามือสุดเนี่ยก็เป็นอันที่น่าจะปรับค่า W ได้ดีมากๆแล้ว มันก็ดูสอดคล้องกับข้อมูลที่เราเก็บมา แล้วก็มีเส้นสีส้มเนี่ยสั้น สิ่งที่เราอยากได้ก็คือเลือก W hat ที่มันทำให้ผลรวมของเส้นสีส้มเนี่ยมันสั้นสุดเท่าที่ทำได้ เราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่า mean square error กัน หรือมีตัวย่อว่า เอ็ม เอส อี สมมุติเรามาลองดูจุดจุดหนึ่งก่อน จุด xi yi มีค่าแบบนี้ สิ่งที่โมเดลตอบออกมาเนี่ย ตอบว่าเป็น yi hat มันก็จะเหมือนอ่านจาก xi ขึ้นมา แล้วก็อ่านไปทางซ้ายได้ yi hat ออกมา ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือเส้นสีส้มตรงนี้ มันก็คือเอา yi hat ลบ yi ถ้าเราอยากจะคำนวณมาเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ mean square error ใช้เนี่ยเขาก็จะเอาเส้นสีส้มเนี้ยมายกกำลังสองครับก็ได้สมการหน้าตาแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าเป็น loss function ประเภทหนึ่ง แต่จริงๆแล้วข้อมูลของเราเนี่ยมันมีจำนวนจุดมากมาย อย่างในที่นี้มี เอ็กซ์ หนึ่ง มี เอ็กซ์ สอง มี xi มี xn การที่จะเลือกเส้นตรงที่ดีที่สุด เราก็ควรจะเอาทุกจุดข้อมูลเนี่ยมาพิจารณา ในที่นี้เราก็มาลองคำนวณ error ดูเลยว่าแต่ละจุดมี error เท่าไหร่ใช่ไหมครับ เป็นเส้นสีส้มตรงเนี้ย สิ่งที่ เอ็ม เอส อี คำนวณก็คือเอาค่าสีส้มเนี่ยมายกกำลังสองแล้วก็เอามาบวกกันทั้งหมด แล้วก็หารด้วยจำนวนจุดที่มี ในที่นี้จะมี notation ใหม่นิดนึงก็คือ y ตัวใหญ่เนี่ยก็คือจะเรียกรวม y หนึ่ง y สอง ถึง yn เข้าด้วยกัน y hat ตัวใหญ่ก็จะเรียกรวม y หนึ่ง hat y สอง hat จนถึง yn hat สมการนี้เนี่ยถ้าเราแทนค่า loss function เป็นแบบนี้เข้าไป ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการเอาเส้นสีส้มเนี่ยมายกกำลังสองแล้วหาค่าเฉลี่ยนั่นเอง เราก็อยากจะทำให้ค่าค่านี้มีค่าน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยสีส้มเหมือนกันสมการมันดูซับซ้อนขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันครับเราค่อยๆแกะทีละนิดใช่ไหมครับเนี่ยมานั่งดูรูปดูสมการคู่กับรูป อันนี้เป็นหน้าตาของฟังก์ชันที่เราต้องการจะหาค่าต่ำสุด เราแทนค่า y hat i ด้วยสมการที่เราใช้ทำนาย จาก ตรงนี้ ไปด้านขวามือก็ไม่มีอะไรแค่แทนค่าเข้าไป สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือพยายามเลือกหา ดับเบิลยู ศูนย์ hat ดับเบิลยู หนึ่ง hat ให้มันส่งผลให้ สมการนี้มีค่าต่ำสุดเท่าที่ทำได้ การที่มันมีค่าต่ำก็แปลว่าเราตอบได้ถูก ถ้าเขียนเป็นสมการคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะมีข้อมูลดังด้านล่างตรงนี้ เราจะมีคำว่า min ก็คือ minimize หรือการทำให้ค่ามันต่ำ แล้วก็อันที่อยู่ใต้คำว่า min เนี่ย มันก็เหมือนกับบอกว่าพารามิเตอร์อะไรบ้างที่เราสามารถปรับค่าได้ ตัวที่ตามคำว่า min ก็คือฟังก์ชันอะไรที่เราต้องการจะหาค่าต่ำสุดนั่นเอง อธิบายอีกรอบก็คือ โจทย์ข้อนี้ครับคือโจทย์ที่ว่าหาค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน โดยการที่เราสามารถปรับค่า ดับเบิลยู ศูนย์ hat กับ ดับเบิลยู หนึ่ง hat ได้ เนื้อหาตรงนี้เป็นเนื้อหาส่วนเพิ่มเติม ที่ทุกคนอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้แต่ใครที่สนใจก็ลองศึกษาดูนะครับ จากโจทย์ข้อเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราอยากจะหาค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน เกิดคนที่เรียนแคลคูลัสมาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเรา diff เราก็เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับเราน่าจะเรียนมา แต่เวลาเราทำอะไรในหลายๆมิติเนี่ยมันก็จะมีคำใหม่อย่างที่นี้เราก็จะบอกว่าคำนวณ gradient ของ loss function แล้วก็จับมาเท่ากับศูนย์ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาฟังก์ชันที่เราต้องการจะหาค่าต่ำสุดมา ตรงนี้ แล้วก็ diff มันแล้วก็จับเท่ากับศูนย์ ในที่นี้มันก็ดูน่ากลัวนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยตรงสีชมพูเนี่ยก็แค่ ลอกมาเฉยๆ นะครับก็คือเป็นความยาวเฉลี่ยของเส้นสีส้มยกกำลังสอง หลังจากที่เรา solve โจทย์ข้อเมื่อกี้แก้สมการเมื่อกี้ได้เนี่ยเราก็จะพบว่า ดับเบิลยู หนึ่ง hat ก็จะมีสมการหน้าตาเป็นแบบนี้ ดับเบิลยู ศูนย์ hat ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ โดยที่ก็มีนิยามต่างๆนานาเกิดขึ้น อย่างในฐานะที่เราเรียน coding เราเห็นสมการแบบ summation อย่างเงี้ย หรือสมการแบบเนี้ย เราก็อาจจะนึกถึง เอ๊ะ นี่มันคือค่าเฉลี่ยใช่ไหม เราเรียกใช้ numpy dot mean ได้หรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะนึกถึง for loop หรือเปล่านะ มี summation เนี่ย หรืออาจจะพูดถึง sum ก็ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะค่อยๆฝึกไป การที่เราเห็นสมการแต่ละทีเนี่ย บางคนก็จะนึกถึงแพ็กเกจหรือฟังก์ชันที่แตกต่างกัน แต่พอเรามีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมา implement สมการเหล่านี้ได้ แต่ความโชคดีของเราก็คือว่ามีคนเขาเขียนฟังก์ชันที่แก้สมการแบบนั้นมาให้แล้ว เรียกว่า linear regression อย่างในตัวอย่างนี้ สมมติว่าเรามาดูโจทย์เราอีกครั้ง เรามีข้อมูล หนึ่งร้อย จุด ถ้าเอาข้อมูล หนึ่งร้อย จุดมาพลอตก็ได้แบบนี้ เป็นจุดสีน้ำเงินนะครับ เราอยากจะหาค่าของเส้นสีแดงที่มันลดค่า เอ็ม เอส อี หรือ mean square error เนี่ย ให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ เราก็สามารถเขียนโค้ดง่ายๆได้ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องสร้างเวกเตอร์มาก่อน หรือสร้าง array ในที่นี้เราก็จะเอาค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ไปเรื่อยๆจนถึง xn หรือ x หนึ่งร้อย ในที่นี้มาเรียงกันเป็น array โดยที่มันก็จะมีขนาดเป็น หนึ่งร้อยคูณหนึ่ง ในลักษณะเดียวกันเราทำกับค่า y ก็เอามาเรียงกัน y หนึ่ง y สอง จนถึง y หนึ่งร้อย โดยที่มีขนาดเป็น หนึ่งร้อยคูณหนึ่ง เราสามารถเขียนโค้ดง่ายๆได้ดังภาพด้านขวามือ อย่างแรกก็คือเราก็ import ฟังก์ชันที่เราใช้ linear regression เนี่ย พอได้มาปุ๊บเราก็แค่สร้างโมเดลขึ้นมา เราก็สอนโมเดลด้วยข้อมูลที่เรามีคือใส่ค่า x ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ แล้วก็ค่า y ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ สุดท้ายเราได้ค่า x ตัวใหม่ เราก็สามารถให้มันทำนายค่า y ออกมาได้ ก็โดยการใส่โมเดล linear predict ตรง x ตรงนี้เราเปลี่ยนได้เป็นตัวที่เราไม่เคยเห็น ตัวที่เราเคยเห็น หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราอยากจะให้โมเดลเราลอง predict ออกมาดู